สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ถนนสุวินทวงศ์นะครับ เราจะไป ลาดพร้าวกันนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นสะพานข้ามแยกแล้วครับ มุ่งหน้าไปฝั่งมีนบุรีครับ ช่วงสะพานนี้ก็อยู่ที่ประมาณสุวินทวงศ์ที่ 5 นะครับ 5/1 ประมาณเนี้ยครับ สะพานนี้ก็ยาวไป ถึงสี่แยก เมืองมีนเลยครับ เนี่ยครับก็ยาวมาขนาดนี้ครับฝั่งซ้ายมือที่เห็นก็เป็นรถไฟฟ้านะครับ รถไฟฟ้าสายสีอะไรไม่รู้ครับเส้นรามคำแหงอะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นวัดครับ ทำไว้สูงมากเลยครับฝั่งซ้ายเนี่ย วัดแสนสุขครับ นี่ก็ลงสะพานแล้วครับ ลงมานี่ก็น่าจะเป็นถนน สุวินทวงศ์ไปมีนบุรีหรือเปล่าไม่รู้นะครับยังไม่เจอป้าย หลักสี่ก็ไปได้นะครับ หลักสี่ก็ไปเส้นรามอินทราครับ มีนบุรีอีก2 กิโล ถนนนิมิตรใหม่ก็2 กิโล ลำลูกกา15 กิโลครับ สุวินทวงศ์12ครับลงมานี่ครับ เนี่ยครับหลักสี่ตรงไปฉะเชิงเทราก็กลับรถใต้สะพานแล้วก็ วิ่งตรงขึ้นสะพานไปเลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคลองสามวานะครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อครับ ใครจะไปมีนบุรีก็ชิดซ้ายนะครับ บางกะปิ หลักสี่ก็ตรงไปครับ รถค่อนข้างติดเลยทีเดียวครับ นี่ครับตามป้ายเลยครับ มีนบุรีชิดซ้ายบางกะปิตรงไป หลักสี่ก็ตรงไปเหมือนกันครับ ตรงไปแล้วก็ไปเบี่ยงขวาครับ นี่ครับป้ายบางกะปิชิดซ้ายหลักสี่ชิดขวา เส้นนี้ก็มีรถไฟสายสีชมพูผ่านนะครับ นี่ครับด้านบนนะครับ หลักสี่ก็ไปทางขวาครับเราไปบางกะปิ ลงมานี้ก็เป็นเส้นเสรีไทยแล้วครับ ช่วงซอย70ครับ เสรีไทยซอย70มุ่งหน้าไปก็ เป็นใน นิคมอุตสาหกรรมบางชันแล้วครับ รามคำแหงไฟแดงก็เลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายตรงนี้ไปรามคำแหงครับ แยกบางชันครับตรงนี้ นี่ครับฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็เป็นโรงงานอุตสาหกรรมครับ โรงงานบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปครับ ไปกันต่อครับ เราก็มาถึงเสรีไทย52แล้วครับ เส้นนี้รถใหญ่ก็สามารถไปขึ้นทางด่วนกาญจนาได้นะครับ ก็จะไปชลบุรีครับ นี่ครับ สี่แยกข้างหน้าก็ เลี้ยวขวาก็ไปรามอินทราได้นะครับ ทางด่วนก็ข้างหน้าเลยครับ ไปบางนาไปชลบุรี ไปบางปะอินก็ตรงไปก่อนครับ บางปะอินนะครับ เดี๋ยวซ้ายนี่ครับข้างหน้าบางนาชลบุรีสุวรรณภูมิ บางกะปิบางปะอินตรงไปครับ บางปะอินก็ชิดซ้ายเลยครับ ชิดซ้ายขึ้นสะพาน เนี่ยครับตรงซ้ายมือเนี่ยครับบางปะอิน ส่วนเราไปบางกะปิก็ตรงไปครับ ตอนนี้ก็มาถึงแยกนิด้าแล้วนะครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็เป็นถนนศรีบูรพาครับ เลี้ยวซ้ายไปรามคำแหงเลี้ยวขวาไป นวมินทร์ได้ครับ ของเราก็ตรงไป ลาดพร้าวครับ ชิดซ้ายไปศรีนครินทร์ แล้วก็สามารถไปนวมินทร์ได้ครับ ขึ้นสะพานก็ไปลาดพร้าวครับ รถไฟสายสีเหลืองมาพอดีเลยครับ นี่ครับ ไฟสายสีเหลือง ก็จะไปสำโรงครับเส้นนี้ ใครจะมาเที่ยวห้างก็ชิดซ้ายเลยครับ นี่ชิดซ้ายเข้าไปในห้างเลย ของเราก็ตรงไปต่อเลยครับเส้นลาดพร้าวยาวๆ ลาดพร้าว142เราก็มาถึงลาดพร้าวซอย1 101ครับไม่ใช่ซอย1เราก็มาถึงลาดพร้าวซอย101ครับผม ก็วิ่งกันต่อไปครับตอนนี้ก็อยู่ที่ฝั่งคู่ก็128แล้วครับลาดพร้าว128ข้างหน้าก็เป็นซอยมหาดไทยครับ เลี้ยวซ้ายไปครับซอยมหาดไทย สามารถไปรามคำแหงซอยที่65ได้ด้วยนะครับ วันอาทิตย์รถก็ติดเหมือนเดิมครับเส้นลาดพร้าว ตอนนี้เราก็มาถึงโชคชัย4แล้วนะครับ โชคชัย4ก็จะอยู่ฝั่งขวามือครับที่เป็นตลาด ลาดพร้าว60ครับฝั่งนี้ นี่ครับป้ายรถไฟสายสีเหลือง สถานีรถไฟครับ โชคชัย4 ลาดพร้าว 48 ก็สามารถทะลุไป รัชดาครับไปสุทธิสารได้ครับ ครับที่รถเลี้ยวเข้าไปเนี่ยครับ สถานีรถไฟข้างหน้าก็เป็นสถานีซอยภาวนาแล้วนะครับ แล้วก็ใกล้จะถึงที่หมายแล้วครับ สี่แยกรัชดาลาดพร้าว โอ้ยรถติดยาวเลยครับ น่าจะติดไฟแดง ไฟแดงข้างหน้าเลี้ยวซ้ายก็ไปสุทธิสารไปพระราม 9ครับ เลี้ยวขวาก็ไปรัชโยธินไปเกษตรได้ครับ ตรงไปก็ห้าแยกลาดพร้าวครับ ก็ประมาณนี้ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ